พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ กรุงศรีอยุธยาเมืองหลวงที่เคยรุ่งเรืองกว่า สี่ร้อย ปี กำลังเผชิญจุดจบที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ พม่าภายใต้การนำของพระเจ้ามังระ ต้องการยุติอำนาจของอยุธยาที่เป็นคู่แข่งสำคัญในภูมิภาค หลังจากแพ้หลายศึกก่อนหน้า พวกเขาจึงวางแผนครั้งใหญ่ รวบรวมกองทัพมหาศาลนับแสน เคลื่อนพลเข้าปิดล้อมอยุธยาอย่างรัดกุมทุกทิศทาง แต่สิ่งที่ทำให้สถานการณ์เลวร้ายยิ่งกว่า คือความแตกแยกภายในของอยุธยาเอง ขุนนางแบ่งฝักฝ่าย ขาดเอกภาพ กองทัพขาดผู้นำที่เด็ดขาด เสบียงเริ่มร่อยหรอจากการถูกปิดล้อมยาวนานกว่า สิบสี่ เดือน ความเหนื่อยล้าและความสิ้นหวังเริ่มกัดกินผู้คนทั้งเมือง พม่าไม่ได้ใช้เพียงกำลังทหาร แต่ยังใช้กลยุทธ์ทางวิศวกรรมสงครามอย่างแยบยล พวกเขาขุดอุโมงค์ใต้ฐานกำแพงเมือง แล้วใช้ฟืนและน้ำมันเผาเสาไม้ที่เป็นโครงสร้างภายใน เมื่อเสาไหม้ กำแพงที่เคยแข็งแกร่งก็พังทลายลงอย่างรวดเร็ว สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ช่องกำแพงแตก ทหารพม่าทะลักเข้ามาในพระนคร การต่อต้านที่เหลืออยู่ไม่อาจหยุดยั้งได้ กรุงศรีอยุธยาถูกปล้น เผา และทำลายจนเหลือเพียงซากเถ้าถ่าน เป็นบทเรียนจากอดีตที่เตือนเราว่า ไม่มีอาณาจักรใดล่มสลายด้วยศัตรูเพียงอย่างเดียว หากคนในไม่ยืนหยัดร่วมกัน